สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Phidlok พามาดู จะพาท่านผู้ชมมาตาม รอยตาประขาวหาย ท่าน หล่อพระพุทธชินราชไว้นะครับ เมื่อก่อนท่านประดิษฐานอยู่ที่วัดใหญ่หรือวัดพระพุทธชินราช ตอนนี้ได้ย้ายมาอยู่ โรงเรียนสาธิตวิทยาลัย พุทธชินราชครับ ที่วิไลสงฆ์ครับ นี่เราจะตามไปดูครับ
จะเข้าไปดูข้างด้านในนะ ครับ
สังคมนะครับต่อจากนี้เป็นสังคม ครูวีรพงษ์เปรมธิดา
นี่ก็จะเป็นบริเวณโรงเรียนสาธิต
นี่คือบริเวณโรงเรียนสาธิตครับ
วิทยาลัยสงฆ์ นี่จะเป็นบริเวณโรงเรียนสาธิตซึ่งมี ภิกษุสามเณรมีสามเณรเรียนอยู่ระดับตั้งแต่ม.1 ถึงม .4 ไม่ถึงม.6
ม .1 อ๋อครับ
เพราะว่านักเรียนมีน้อย เขาก็เลยมีแค่นี้เอง ตอนนี้ก็กำลังมีกิจกรรมกันอยู่พอดีเลย
ใครจะมาบวชเรียนได้เนาะ
มีการส่งเสริมเรื่องการศึกษาเล่าเรียน เนี่ยก็จะมีป้ายเรียนอยู่นะประมวลภาพการบวชเรียนทางด้านซ้ายมือจะเป็นห้องเรียน ห้องคณะครูอาจารย์ เข้าไปถ่ายใกล้ๆก็ได้จะได้เห็นชัดๆอยู่ไกลเราก็จะไม่ค่อยเห็น
ได้ชนะเลิศสักทีเนาะ
นี่เป็นภาพกิจกรรมของโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์ ที่มีการศึกษาเล่าเรียน
นี่นะฉีดวัคซีนไม่ใช่
มีการฉีดวัคซีน โรงเรียนก็กำลังมีกิจกรรมกันเลยนะครับ
โรงเรียนกำลังมีกิจกรรมครับ
จะป้ายโรงเรียนสาธิต
สองลูกนะครับเจษฎาพงศ์พัชรพลได้ไปต่อ จะเอาจนได้
ครับสวัสดีครับ
โอ้หลวงพี่ ไม่เจอกันนานเลย
มีกิจกรรม
กำลังมีกิจกรรม
ทำอะไรพี่
เขาทำอะไรกัน
วันนี้รับรางวัล
ศิลปะครับครูคำราม
ที่ผ่านมาสอบวิชาการที่ผ่านมา
อ๋อรับรางวัล
ศิลปะแล้วก็
โอเคไป
การงานอาชีพ
ที่มหาหมอ
เนาะ
ครับ
การงานอาชีพสำเร็จ
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
ป้ายสาธิต
ต่อไปการงาน
ไม่ได้ติดต่อกันนานเลยนะ
ไม่
ที่อยู่โรงงานเนี่ย ยักษ์อยู่โรงงาน
เหรอ ที่อยู่โรงงาน
เนี่ยอยู่
ฮะ
ไง
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนนะ
สาว
แล้วที่เป็นพระอินทร์นะ
ตาพระขาวอยู่ไหนครับตาพระขาว
โอ้อยู่ข้างในครับนี่อันนี้มหาชอบนี่มหาชอบเป็นเพื่อนเรียนรุ่นพี่
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็ได้ศึกมาเป็น อาจารย์สอนอยู่ที่นี่อันนี้มหามนเทียน
ต่อไปภาษาต่าง
เป็นพระครูแล้วมั้งเนาะ เป็นพระครูแล้ววันนี้เราได้มีโอกาสมา
ด้วยกันมานาน
ตั้งนานนี่ ก็เป็น ศิษย์เก่าวัดใหญ่ทั้งนั้นเลย นู่นอาจารย์มหาโมนู่นอาจารย์มหาโม
ไปภาษาต่างประเทศนะครับ พระธนงศักดิ์พระสมศักดิ์
จะมาถ่ายนี่ไงจะมาถ่าย
อาจารย์บริวัฒน์ด้วยเนาะอาจารย์บริวัฒน์ภาษาบาลี
นั่นแหละก่อน
คุณจิรดา
ถ่าย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปหาเขาบอก
เร็วๆเด็ก
ไว้ที่นี่มันงั้นก็เลยตามมาหาที่นี่นะ
เลี้ยงทำไมตรงนี้หมด
เหรออ๋อครับ
พระสังกระจายอยู่โน่นหมด
ครับเราจะไปตามรอยดูนู่นไงครับ
ถ่ายไปไหนพี่ถ่ายไปไหนอะ
ถ่ายไปลง YouTube จานตามรอยพระอินทร์หล่อพระพุทธชินราชไง เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้อยู่ที่วัดใหญ่แต่นี้เขาย้ายมาที่นี่
ตาปะขาว
พระครับก็เลยอยากถ่ายให้คนเขาได้มากราบมาไหว้หรือว่ามารู้จักกัน
มันมีทางลัดนะที่พี่จะไปหาพระอินทร์น่ะ
โอ้อาขอบคุณมากครับ
สนใจเปล่า ไม่ มันมีทางลัดที่พี่จะไปหาพระอินทร์นะแป๊บเดียวพี่
ไม่ใช่ เหรอ
เจ็บนิดเดียว
ยังไม่ถึงขนาดนั้นเอาแค่มากราบไหว้
อยู่ที่ไหนอยู่นางพญาอยู่เปล่า
โอ้ยไม่มีแล้วมั้งป่าเนี่ย
เอาไปอยู่ไหนมา
ก็อยู่อยู่วัดนางพญาแล้ว
นึกว่าไปไหนแล้ว ฝากนี้เลยนะถ่ายลง YouTube โยม
อาจารย์อันนี้รองผอ.รองสาธิตวิทยาลัยสงฆ์ ของสาธิตวิทยาลัยพุทธชินราชนะมีลูกมีหลานเอามาบวชเนรเรียนได้
เดี๋ยวฝากโยมไปฝาก
ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดูพระอินทร์กัน
นิมนต์
ตอนที่
ไม่ได้มานาน
เปลี่ยนน้ำเขา เปลี่ยนใหม่นะ
อ๋อ
ก็เอายักษ์มาสี่ ตัว
โอ้เดี๋ยวอาจารย์เล่าให้ฟัง
สองตัวนี่แล้วก็สองตัวนั่นเหลืออีก
อ๋อ
สองคู่
อ๋อ
อยู่ที่สระ
ครับ
ก็เอาพวก นี้มาด้วย
อ๋อ
ก็ปรับปรุงเปลี่ยนเป็นพระกาย
ครับ